แล้วมาก็พาสองหนุ่มมาที่งานวันเด็กจัดโดยกองทัพอากาศค่ะ เพื่อมาขึ้นเครื่องบินเที่ยวพิเศษ ที่มีเงิน100 ล้านก็ตีตั๋วขึ้นไม่ได้ นั่นก็คือเครื่องบินลำเลียง 430 ค่ะ ซึ่งปกติจะให้บริการสำหรับขนส่งข้าราชการของหน่วยงานภาครัฐ ที่ต้องไปราชการ หรือว่าปฏิบัติภารกิจให้การช่วยเหลือในด้านต่างๆ เท่านั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษที่เพนกวินและออมสินจะได้เปิดประสบการณ์บนท้องฟ้าด้วยนกยักษ์ 430 โดยมีพลอากาศตรีชูชีพ เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ ให้เกียรติมาส่งเด็กๆ ถึงเครื่องบินเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่เด็กๆรอคอยแล้วนะคะ ก็คือการได้ขึ้นเครื่องบินลำเลียง 430 ค่ะ ขอดูบรรยากาศท้องฟ้าหน่อยครับ นี่เป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะคะว่าน้องๆจะได้ไปเห็นนักบินขับเครื่องบิน 430 ค่ะ วันนี้อยู่ในฐานะของคนยืนมองเนี่ยในอนาคตนี่อยากอยู่ในฐานะคนนั่งขับไหม แล้วต้องทำยังไง เรียนรู้ให้มากกว่านี้
เชื่อว่าการที่ออมสินและเพนกวินได้มีโอกาสเรียนรู้สัมผัสกับประสบการณ์จริงน่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆมุ่งมั่นตั้งใจที่จะไปให้ถึงฝั่งฝันขณะเดียวกันก็น่าจะเป็นแนวทางที่ผู้ปกครองจะช่วยกันเสริมสร้างทุนชีวิตในด้านต่างๆให้กับบุตรหลานค่ะ
รู้สึกยังไงครับ ตอนที่ขับเครื่องบินอยู่อะครับ
ก็ ช่วงแรกๆนะครับที่มาเรียนอะไรมาเรียนเป็นสิ่งการบินนะครับมันก็ธรรมดามันก็มีการตื่นเต้นบ้างเล็กน้อยนะครับคือสิ่งที่เราไม่เคยเรียนมาก่อนอันนี้ พอเรียนไปสักพักเนี่ยก็เริ่มชินนะครับเดี๋ยวมีคนที่คำพูดที่พูดว่าชั่วโมงบินครับบินมากๆไปมันก็เริ่ม เกิดความชำนาญนะครับ
ถ้าผมจะเป็นบ้างได้ไหมครับ
ได้ครับทุกคนมีสิทธิ์เป็นหมดนะครับแต่ว่านี่ก็มีหนังสือที่เก่งๆนะครับโดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์วิชาภาษาอังกฤษ ครับเพราะว่าเครื่องบินเห็นไหมมันมีแต่ภาษาอังกฤษนั่นเลยถูกไหมใช่ไหมครับ
กับภาษากับเลขใช่ไหมครับ
ใช่ครับ วิชาคณิตศาสตร์คือวิชาที่ฝึกสมองเรา
เชื่อว่าพลังฝันของเด็กเมื่อรวมกับแรงผลักดันจากหัวใจของผู้ใหญ่ฝันติดปีกนั้นก็คงไม่ไกลเกินมือเอื้อมแล้วล่ะค่ะ
การที่เด็กๆมีฝันแล้วก็มีความมุ่งมั่นถึงอาชีพในอนาคต สิ่งนี้เป็นสิ่งที่งดงามนะคะ แต่ว่ากระบวนการที่จะปลูกฝังต้นทุนชีวิตนะคะ และการทำความเข้าใจในเส้นทางที่จะก้าวไปสู่ความมุ่งหวังของเด็กๆได้นั้น ครอบครัวและโรงเรียนนะคะ จะต้องช่วยกันสร้าง ช่วยกันเติมเต็มทั้งองค์ความรู้นะคะ ความเข้าใจและพลังแห่งรักค่ะพี่ได้เชื่อนะคะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เด็กๆนั้นมีความกล้าหาญที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ และไปถึงฝั่งฝันได้อย่างแน่นอนค่ะและนี่นะคะก็คือรายชื่อครอบครัวสมาชิกพลเมืองเด็กที่ได้รับรางวัลเป็นเสื้อยืดสุดเท่จากทางรายการขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ วันนี้ทีมงานพลเมืองเด็กต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10 โมงทางทีวีไทยทีวีสาธารณะแห่งนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ
นี่คือหนูน้อย4คนบนเส้นทางแสนอลหม่าน กับการเป็นนักท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ต้องใช้ชีวิตแนบชิดกับธรรมชาติ
อู้ตัวเบลอเลย
ระนาดยักษ์
ผสานภารกิจสุดป่วน ร่วมทัวร์แบบได้สาระณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับพลเมืองเด็ก เริ่มออกทัวร์ 10 โมงเช้าวันเสาร์อาทิตย์ทางทีวีไทยทีวีสาธารณะ